Samsung Galaxy A สองสาม เปิดราคาในประเทศไทย เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จัดเต็มด้วยกล้อง ห้าสิบ ล้านพิกเซล มี OIS กันสั่น ชิปเซ็ต Snapdragon หกแปดศูนย์ และหน้าจอ Full เอช ดี Plus ขนาด หกจุดหก นิ้วเลยทีเดียว OPPO F สองหนึ่ง Pro เผยสเปคมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon หกแปดศูนย์ หน้าจอ AMOLED หกจุดสี่สาม นิ้ว ในราคาราวๆ เก้าพันหกร้อย บาท ลุ้นเปิดตัวเร็วๆนี้ครับ สวัสดีครับก็มาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง ไอ ที ในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที ครับ
What are you doing? Awesome's what I'm doing.
ก่อนรับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเราด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน ล่าสุดนี้ครับ Samsung ได้ทำการเปิดตัวโทรศัพท์มือถืออีกหนึ่งรุ่นตระกูล A Series ออกมาเพิ่มเติมแล้วนะครับ อย่าง Samsung Galaxy A สองสาม ในราคา เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท กับดีไซน์พรีเมียมเทียบชั้นรุ่นพี่นะครับ และสเปคที่ครบครัน Samsung Galaxy A สองสาม มาพร้อมกับดีไซน์เดียวกับรุ่นพี่นะครับ ฝาหลังผิวสัมผัสแบบด้าน แล้วก็มีแถบกล้องที่นูนออกมาจากตัวเครื่องเล็กน้อย หน้าจอไร้ขอบติ่งทรงหยดน้ำที่เรียกว่า Infinity V Display ขนาด หกจุดหก นิ้ว ให้ความละเอียด Full เอช ดี Plus กล้องหลัง สี่ ตัวครับ เลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล OIS กันสั่น มี Ultra Wide ห้า ล้าน Macro สอง Depth Sensor สอง โดยจะประมวลผลด้วยชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon หกแปดศูนย์ ให้แรมมา หก กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กับแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์บนระบบ Android สิบสอง ครอบทับด้วย One ยู ไอ สี่จุดหนึ่ง นะครับ Samsung Galaxy A สองสาม มีราคาอยู่ในประเทศไทยอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ กับตัวเลือกทั้งหมด สาม สีได้แก่สีดำ สีฟ้านะครับ แล้วก็สีพีช ใครสนใจก็สามารถไปจับจองเครื่องก่อนได้นะครับ ตามห้างเลย ไปลองดูนะครับ ถ้าใช้แล้วถูกใจก็สามารถสั่งซื้อได้นะ
I'm the real, real deal.
มาต่อที่ข่าวที่สองครับ ในช่วงวันที่ประมาณ สิบสอง เมษายนเป็นต้นไปเนี่ย มีข่าวคราวเพิ่มเติมนะครับ ว่าทาง Oppo เตรียมจะเปิดตัวโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ คือ OPPO F สองหนึ่ง Pro เป็นสมาร์ทโฟนตระกูล F Series นะครับ ที่มีจุดเด่นของเขาก็คือกล้องเซลฟี่นั่นเอง ล่าสุดนะครับ มีภาพ render ของตัวเครื่องออกมาคร่าวๆ แล้วว่าเอ๊ะหน้าตาเขาจะเป็นยังไงนะครับ หรืออาจจะมีเซอร์ไพรส์ตัว Oppo Reno เจ็ด Lite ห้าจี ด้วยอีกหนึ่งรุ่นด้วยหรือเปล่านะครับเริ่มต้นที่ OPPO F สองหนึ่ง Pro นะครับ สำหรับสมาร์ทโฟนรุ่นนี้เนี่ยจะมา สอง รุ่นย่อยได้แก่รุ่น สี่จี ด้วย ห้าจี ด้วยนะครับ แยกรุ่นกันไปเลยนะ ตัวนี้เนี่ยจะมีสีออกมาที่น่าค่อนข้างน่าสนใจนะครับ มีสีดำเสริมเพิ่มเติมขึ้นมาให้เลือกซื้อกัน ส่วนกล้องหลังเขาจัดมา สาม ตัวครับ OPPO F สองหนึ่ง Pro มาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED ความ Refresh Rate เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ ชิปเซ็ต Snapdragon หกแปดศูนย์ สี่จี จะมีราคาอยู่ที่ราวๆ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ รูปี หรือประมาณ เก้าพันหกร้อย บาท สี่จี นะครับ ในรุ่นอีกรุ่นหนึ่งคือรุ่น ห้าจี เนี่ย ราคาจะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน เก้าร้อยเก้าสิบ รูปีอินเดีย หรือประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทครับ ก็คือแพงขึ้นประมาณแบบ สองพัน กว่าเลยนะ เพื่อรองรับ ห้าจี นะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะ ถ้ารุ่นนี้เข้าไทยเมื่อไหร่เดี๋ยวเรามาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับ
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ
และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย